ปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะค่ะว่านักแสดงสาวหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงบ้านเราทุกวันนี้ไม่เพียงแต่จะใช้แววออร่าเป็นดาวมาตั้งแต่เด็ก แต่พอบวกกับประสบบวกกับประสบการณ์และฝีมือทางด้านการแสดงที่บ่มเพาะมาอย่างชำนาญเลยทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พวกเธอดูเจิดจรัสโดดเด่นเป็นดาวทอประกายมัดใจคนไทยทั่วประเทศเชียวละค่ะ เริ่มต้นที่แอฟทักษอรที่ไม่ใช่แค่ความสวยดั่งนางฟ้า และความแกร่งดุจหินผาในใจเธอเท่านั้น แต่ฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงกับการหวนขึ้นจอแก้วในรอบ แปด ปี กับละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่เจ้าตัวสามารถคว้าหัวใจผู้ชมไปครองได้อย่างง่ายดายแถมได้มาประกบคู่สร้างความจิ้นกับต่อธนภพก็ยิ่งทำให้ความ fever ในตัวแม่แอฟนั้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ จากดาวที่เจิดจรัสอยู่แล้ว กลับยิ่งเปล่งประกายมาก